ตราตั้งเจ้าคณะอำเภอ ที่ 20/2559 ลงวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 19 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 และโดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่ จึงแต่งตั้งให้ พระครูศรีธวัชชัยคุณ สมชาย ฉายาตุโถ อายุ 74 พรรษา 53 วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ปริญญาธรรม 6 ประโยค วัดกลางปักธงชัย อำเภอ ปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกลางปักธงชัย รองเจ้าคณะอำเภอปักธงชัย และรักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอปักธงชัย ดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีอำนาจหน้าที่ ปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำเภอของตน ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญ งอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ พระเทพปริยัติมุนี เจ้าคณะภาค 11 ประทับตาประจำตำแหน่ง
ยันโต โพธิยาโม เลสักยานังนันทิวัฒโน เอ วังภวังวิจโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคัมปันโต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปาภา ตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุเยทังพระมจาริสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิ เตปทากินาปทากินานิกัตตวานาลพันตาเต ป ทากิเน
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทา มิ เจ้าพระคุณสมเด็จได้เมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ให้กับญาติโยมพี่น้อง ที่มา ร่วมงานด้วยหลังจากพรมน้ำมนต์ เป็นมุทิตาท่านพระครูศรีธวัชชัยคุณแล้ว นับว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์ ที่คณะสงฆ์ได้ สวด พระคาถาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเมื่อวานนี้ตอนเย็น นะครับโดยหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมวรนายกเป็นองค์ประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์ของอำเภอปักธงชัย สวดพระคาถาครับ และใน โอกาสเดียวกัน หลังจากที่คณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ฉลอง